สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอดณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะครับ รายการของเราครับก็จะมีเรื่องเล่านะฮะนำมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำนะครับก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรับชมกันได้ผ่าน RMUTP Live นะฮะที่ YouTube Channel ของเรานะครับ ส่วนวันนี้ครับเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเป็นเรื่องราวของตำนานยักษ์เทพผู้พิทักษ์ศาสนาครับก็ต้องขอบคุณแหล่งที่มาครับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับเคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่าครับว่าเวลาเราเข้าไปวัดเพื่อที่จะทำบุญทำทานหรือว่าไหว้พระขอพรเนี่ยนะฮะเรามักจะพบรูปเคารพครับที่เป็นรูปปั้นต่างๆนอกจากพระพุทธรูปอันเป็นรูปเคารพแทนพระพุทธองค์แล้ว ก็เราจะเห็นกันบ่อยๆเนี่ยคือรูปปั้นยักษ์นะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะยืนอยู่หน้าโบสถ์หน้าวิหารบางวัดก็มีภาพแกะสลักบริเวณตรงประตูนะครับหรือแม้แต่ภาพเขียนสีที่เป็นรูปยักษ์ให้ได้พบเห็นกันทั่วไปครับ ก็ทำให้สงสัยนะครับว่ารูปปั้นหรือว่าภาพเขียนเหล่านี้มีความสำคัญแล้วก็มีที่มาอย่างไร วัดของชาวพุทธโดยเฉพาะวัดที่สำคัญของประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ววัดอรุณวัดแจ้งนะฮะรวมไปถึงอีกหลายวัดเลยมักจะประกบให้เห็นโดยทั่วไปครับ โดยตามวัดวาอารามต่างๆก็มักจะมีรูปปั้นยักษ์หนึ่งตนบ้างสองตนบ้างยืนถือกระบองค้ำพื้นอยู่ตรงกลางส่วนมากเนี่ยจะมีสองตนนะฮะเฝ้าอยู่หน้าประตูโบสถ์หรือว่าวิหารที่เก็บของมีค่าประกอบด้วยพระพุทธรูปและโบราณสมบัติล้ำค่าของทางวัด หรือไม่ก็จะตั้งอยู่บริเวณลานวัดนะฮะหรือว่าที่มีคนผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นได้โดยง่าย บางก็สร้างไว้ในวิหารหรือว่าศาลาครับโดยเฉพาะที่มีพบเห็นซึ่งยักษ์เหล่านี้ถ้าเป็นตนเดียวก็จะหมายถึงรูปเคารพที่คนรู้ไปรู้จักกันนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนะฮะแต่ว่าถ้าพบสองตนนะฮะอันนี้จะเป็นบริวารของท่านที่คอยทำหน้าที่ปกปักรักษาดูแลบริเวณวัดนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับคนไทยสมัยโบราณนั้นมีความเชื่อว่าคนที่มีลูกเพิ่งคลอดหรือว่ามีเด็กเล็กเนี่ยนะฮะมักจะนิยมนำผ้ายันที่มีรูปยักษ์ยืนย่อเข่าถือกระบองอยู่ตรงกลางมาแขวนหรือว่าตั้งไว้ครับตรงเหนือที่เด็กนอนหลับนะเพราะว่ามีความเชื่อว่าสามารถป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้มารบกวนหรือว่าทำอันตรายต่อเด็กเล็กได้ โดยเชื่อกันว่ายักษ์ตนนี้ครับเป็นผู้ปกครองหรือว่าควบคุมภูตผีปีศาจนั่นเอง ก็สังเกตว่าคนที่มีลูกอ่อนแล้วก็ชอบร้องไห้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนเหมือนมีอะไรมารบกวนเด็กเนี่ยนะฮะก็ยังเชื่อว่าสามารถป้องกันผีคุณไสยไสยศาสตร์มนต์ดำได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องราวของผู้ที่มีอาชีพเป็นสัปเหร่อและก็อาชีพประหารชีวิตนักโทษครับมักจะพกพารูปท้าวเวสสุวรรณคล้องคอครับเพื่อเป็นเครื่องรางของขลังเอาไว้ป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายนั่นเอง ทีนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักครับกับองค์ท้าวเวสสุวรรณว่าท่านคือใคร ที่คนรู้ไปรู้จักกันครับ ท่านคือหนึ่งในจตุโลกบาลครับหรือว่าเทวดาผู้รักษาโลกนั่นเองเป็นอธิบดีหรือหัวหน้าผู้ปกครองสวรรค์ชั้นแรกครับคือชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นล่างที่สุดในบรรดาสวรรค์ทั้งหมดกล่าวกันว่าท่านเป็นเทพครับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุดนั่นเองครับ มีเทพสี่องค์หรือท้าวมหาราชนะครับทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองโลกทั้งสี่ทิศครับโดยท้าวเวสสุวรรณเป็นท้าวมหาราชปกครองทิศอุดรหรือว่าทิศเหนือเป็นใหญ่ในยักษ์เทวดาทั้งหลายครับ ท้าวทัตตรัตครับปกครองทิศตะวันออกมีเหล่าคนทันเทวดาเป็นบริวาร ท้าววิรุฬหกนะครับปกครองทิศใต้มีเหล่ากุมภัณฑ์เทวดาเป็นบริวาร และสุดท้ายครับท้าววิรูปักษ์ปกครองทิศตะวันตกมีนาคเทวดาเป็นบริวารครับ คุณผู้ฟังครับในสารานุกรมไทยนะฮะฉบับราชบัณฑิตยสถานครับเล่มที่สามได้กล่าวถึงท้าวกุเวนนะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า กุเวนท้าวพระยายักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์มียักษ์และคุยหกะ ยักษ์ผู้เฝ้าขุมทรัพย์เป็นบริวาร ท้าวกุเวนนั้นบางทีก็เรียกว่า ท้าวไวยสารวัน ภาษาทมิฬเรียกกุเวนว่ากุเปรันซึ่งมีเรื่องราวอยู่ในรามเกียรติ์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหากาพย์รามายณะของอินเดียครับ ขอขยายความคำว่ายักษ์นะฮะเป็นอมนุษย์พวกหนึ่ง มีกล่าวถึงทั้งในทางศาสนาและวรรณคดีนะครับซึ่งยักษ์ก็มีรูปร่างใหญ่โตมีเขี้ยวมีฤทธิ์ครับเป็นบริวารของท้าวกุเวนผู้เป็นโลกบาลประจำทิศเหนือตามความเชื่อของทางพระพุทธศาสนานะครับ โดยท้าวกุเวนครับผู้ปกครองเหล่ายักษ์จะยึดมั่นรักษาศีลนับถือและปกป้องพระพุทธศาสนาครับคนไทยจึงนิยมสร้างประติมากรรมรูปยักษ์ขนาดใหญ่ไว้บริเวณซุ้มประตูทางเข้าศาสนสถานสำคัญสำคัญนะครับหรือว่าเขียนรูปยักษ์ไว้ที่บานประตูเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นทวารบานปกป้องพุทธศาสนสถานนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับคติความเชื่อเกี่ยวกับยักษ์ตนนี้ในสถานะเป็นเทพผู้พิทักษ์รักษาและคุ้มครองนะครับไม่ให้เกิดพยันตรายก็ได้แพร่หลายในสังคมไทยเป็นอย่างมากนะครับ แม้แต่ราชสำนักก็ยังพบเห็นการนำชื่อของท้าวเวสสุวรรณและโลกบาลครับมาตั้งชื่อของสถานที่นะครับอย่างเช่น ที่พระนครคีรีหรือว่าเขาวังนะครับอันเป็นที่ตั้งของพระราชวังที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็มีการสร้างป้อมล้อมอยู่ทั้งสี่ทิศนะครับ ทรงนำชื่อของจตุโลกบาลแบบพุทธมาตั้งชื่อของป้อมทั้งสี่ครับ โดยป้อมทางทิศตะวันออกมีชื่อว่าทัตระปกป้องทางทิศใต้ครับชื่อว่าวิรุณหกบริรักษ์ ป้อมทางทิศตะวันตกชื่อว่าวิรูปักษ์ป้องกันและป้อมทางทิศเหนือครับชื่อว่าเวสสุวรรณรักษาครับ แม้แต่พระตำหนักจิรดาลโหฐานนะครับก็ได้มีการนำชื่อของท้าวโลกบาลของศาสนาพราหมณ์และฮินดูครับมาตั้งเป็นชื่อของประตูรอบพระตำหนักคล้องจองกันไปตามทิศเหมือนกันนะครับก็คือพระอินทร์อยู่ชมพระยมอยู่คุ้มพระพิรุณอยู่เจนพระกรูเวนอยู่เฝ้ารวมไปถึงจังหวัดอุดรธานีครับก็มีการสร้างรูป เคารพของท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่นะครับอยู่คู่กับศาลหลักเมืองซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด แล้วก็ยังนำรูปท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบองครับมาเป็นตราประจำจังหวัดตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ด้วยนะครับซึ่งตรานี้ออกแบบโดยกรมศิลปากรนั่นเอง เรื่องราวของยักษ์หรือเทพองค์นี้ครับจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าค้นหาอย่างมากในศาสนาพุทธครับเน้นสอนให้มีความเชื่อโดยยึดหลักธรรมชาติด้วยเหตุและผล ไม่ให้งมงายกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจับต้องไม่ได้นะครับ แต่ทางคัมภีร์พระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติ เพียงแต่พระพุทธองค์นั้นมีข้อห้ามไม่ให้นักบวชหรือภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือแสดงสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับจึงแสดงให้เห็นว่าเรื่องเหนือธรรมชาตินั้นอาจจะมีอยู่จริง ซึ่งเรื่องราวของยักษ์ตนนี้ถือว่ามีความสำคัญมีเรื่องราวมีที่มาที่ไป และมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกหลายฉบับของศาสนาพุทธด้วยรวมไปถึงในคัมภีร์ของพราหมณ์และฮินดูซึ่งเป็นศาสนาครับที่เกิดขึ้นก่อนพุทธศาสนาเป็นพันปีด้วยซ้ำไป และเรื่องราวของยักษ์ตนนี้ครับยังเกี่ยวข้องกับคติความเชื่อของหลายประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกับประเทศไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดียพม่าจีนเกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามหรือว่าทิเบตเป็นต้นครับ นี่เป็นเรื่องราวของ part แรกครับของท้าวเวสสุวรรณครับเทวดาหรือว่ายักษ์ครับผู้ปกป้องพระพุทธศาสนานั่นเองครับเรามีอีกเรื่องราวของท่านอีกหลายตอนที่จะนำมาฝากกันต่อจากนี้ยังไงก็สามารถติดตามได้นะครับผ่าน RMUTP Live รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่านั่นเองครับวันนี้เวลาหมดแล้วยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ